สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมสวนอยู่ที่อำเภอไทรน้อยครับ จังหวัดนนทบุรี เพิ่นกี่กล้วยเพิ่น พอดีมาไปเล่นนำอ้ายชายเพิ่นครับ หลังจากบ่ได้พ้อกันเป็น 10 กว่าปีครับผม หนีจากลาวไปโดน เลยได้มีโอกาสแวะกลับมา มาเล่นนำเพิ่นนี่ครับ ทุ่งนาเพิ่นครับ เขากำลังงาม นี่ต้นผักขี้เหล็ก อยู่ริมสระน้ำ ของเก่าครับผม ต้นบักม่วง ม่วงเต็มต้น หาย่างเลาะเล่น นี่มันขาดวะเนี่ย ได้ใส่จักเทื่อบ่บุล่ะบัด <laughs> ย่างเลาะกันครับ นี่บักม่วงเต็มต้นเลยพุ้นนะ ตัวนี้คือสิแม่นเครื่องนวดเข่าสมัยตะกี้ ของเก่า เก่าแก่โบราณ ครับ มาหาย่างเลาะ เลาะท่งเลาะท่า นี่กกขี้เหล็ก กกกระเดา ปลูกไว้ ม่วงอีหยังเนาะ นี่ต้นน้อยๆ คือเป็นหน่วย <laughs> เป็นหน่วยดีครับ เขา พื้นที่ก็ประมาณ 20 ไร่ นาไฮ่เดียวครับ ปู้น สงสัยสิฮอกกะหว่านมั้ง ฝั่งนี้เป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยมันครับ นะ กล้วยอีหยังหน่อย กล้วยอีหยังหน่อย เป็นหน่วยนั่นเนาะ มาเบิ่ง นี่มันสูบน้ำออกครับนี่ นี่ สูบน้ำออกครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังสูบน้ำเข้าอยู่ ยามสิฆ่าหญ้าเฮ็ดหยังนี่ เพิ่นสิสูบออกจากนี่ครับผม เป็นคลองมา เอาเครื่องรถไถ สูบออกจากนี่ไปลงคลองด้านหน้านะครับ เอาน้ำเข้าน้ำออกได้ เมื่อก่อนฝั่งนี่เป็นไฮ่นาครับผม ที่ผมมาอยู่นำเพิ่น ตอนนี้ถมที่สงสัยจะขายแล้วมั้ง มาเบิ่งหม่องเคยอยู่ หม่องเก่า อันเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ